สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาตามคำสัญญานะครับที่ได้ให้ไว้นะครับที่จะ มาสอน การต่อวงจร ที่เป็นเครื่องยนต์ Belle นะครับแล้วก็ไปวางบนรถจักรยานยนต์ที่เป็น Yamaha YL2 นะครับ จะ มีการต่ออย่างไรบ้างนะครับ อยู่ในคำตอบคลิปนี้แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับรถที่ผมได้ทำการต่อไปนะครับก็ก็พี่ๆน้องๆก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับก็คือเป็นรถที่บิ้วใหม่เนาะนะครับเป็น Yamaha YL2 นะครับแล้วก็ลูกค้าเอาเครื่องยนต์ Belle นะครับมาให้วางนะครับ คราวนี้มันก็เกิดการข้ามสายพันธุ์ขึ้นมานะครับก็คือข้ามสายพันธุ์ในด้านของเอ่อระบบไฟฟ้านะครับก็คือ เอ่อพวกสวิตช์แฮนด์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคนละอย่างกับกับของ Belle เลยนะครับตำแหน่งต่างๆนะครับมันก็คนละอย่างกันนะครับคราวนี้เราก็เลยจะต้องทำการ เอ่อ wiring สายขึ้นมาใหม่นะครับเป็นเส้นต่อเส้นนะครับก็เริ่มจากครั้งนี้นะครับเป็นวงจร จุดระเบิดแล้วก็วงจรไฟชาร์จนะครับที่จะทำให้เครื่องนะครับเครื่องยนต์สามารถติดได้แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้นะครับชาร์จไฟเข้าหม้อแบตได้นะครับ อันนี้นะครับภาพนี้ผมได้ทำการจำลองนะครับแล้วก็เขียนแบบขึ้นมานะครับก็คือจำลองโดยการมีเครื่องยนต์นะครับนี่คือเครื่องยนต์ Belle เลยนะครับ เครื่องยนต์ของ Belle ที่ผมได้ทำการติดตั้งไปนะครับ นะครับส่วน ไล่อุปกรณ์นะครับก็จะมีคอยนะครับคอยจุดระเบิดนะครับตัวนี้ก็เป็น คอยของ Belle เหมือนกันนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ของ Yamaha YL2 นะครับ Yamaha YL2 อันนี้กล่อง ซี ดี ไอ นะครับก็เป็นของ Belle เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ตัวชาร์จไฟนะครับหรือ Regulator นะครับก็เป็นของ Belle เช่นเดียวกัน ส่วนอันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็ฟิวส์นะครับฟิวส์ อ่าอุปกรณ์ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับคราวนี้อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะต่อได้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ไม่เหมือนนะครับในรถคันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์แต่ละอย่างนะครับอันนี้นะครับจะเป็นของ yl2 ถูกไหมครับอันนี้ผมขอเขียนไว้นะครับ อ่าอ่า นะครับ Y yl2 เนาะนะครับ yl สอง แล้วกันนะครับ สำหรับตัวนี้ส่วนอันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ของของ Belle นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของ Belle นะครับอ่า อ่า Belle เนาะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของ Belle เช่นเดียวกันถูกไหมครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของของ Belle นะครับ อ่าเอาให้รู้เรื่องกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นไฟ เอ่อ ดี ซี เนาะสิบสองโวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นฟิวส์นะครับข้างในจะมีฟิวส์นะครับ มีฟิวส์อยู่เนาะนะครับอ่าประมาณนี้เนาะนะครับ ฟิวส์เนี่ยเราจะใช้สักอ่าผมใช้ไปประมาณสักสิบแอมป์นะครับตัวนี้ อ่าสิบแอมป์นะครับจะเห็นได้ว่าอันนี้อันนี้เป็นเครื่องยนต์ Belle นะครับ Belle นะ นะครับ Belle แล้วก็แปลงเป็น Belle R แล้วด้วยนะครับ เป็นคลัตช์มือเนาะนะครับ ประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์เนี่ยในรถคันนี้นะครับ สิ่งที่จะตรงกับโครงรถที่สุดก็คือแค่สวิตช์ไฟ main นะครับ ก็คือสวิตช์ที่ใช้ในการเปิดปิดเครื่องนะครับ เปิดปิดเครื่องแล้วก็เปิดไฟหน้านะครับ สวิตช์ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือเป็นเป็นสามแก๊กใช่ไหมนะครับ ก็จะมีตำแหน่งปิดนะครับ ตำแหน่งปิด แล้วก็ตำแหน่ง on แล้วก็ตำแหน่งเปิดไฟหน้าถูกไหมครับ อันนี้จะมีสามแก๊กนะครับ ก็จะมีแค่ตัวนี้ที่ตรงกับโครงของของตัวรถนะครับ ก็คืออุปกรณ์ yl2 ก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเราเอา Belle มาหมดเลยนะครับ เนี่ย Belle มาหมดเลย เครื่องยนต์ Belle นะครับ กล่อง ซี ดี ไอ Belle แผ่นชาร์จ Belle นะครับ แล้วก็คอย Belle หัวเทียนก็หัวเทียนที่ใช้กับ Belle นะนั่นแหละครับ อ่าอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ คราวนี้วิธีการต่อนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องไล่สายไฟก่อนนะครับว่าสายไฟสวิตช์นะครับของตัว yl2 เนี่ยเส้นไหนเป็นเส้นที่ใช้ในการดับเครื่องนะครับ โดยตามหลักของเครื่องยนต์แล้วนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งเส้นนะครับที่การที่เราจะดับเครื่องได้เนี่ย เราจะต้องเอาสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ ลงกาวนะครับ สายไฟเส้นหนึ่งลงกาว เราจะต้องหาสายไฟที่สวิตช์นะครับ ว่าเส้นไหนที่ลงกาวนะครับ เราจะเอาเส้นนั้นมาต่อเพื่อใช้ในการดับเครื่องยนต์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการสอนนะครับ การไล่วงจรนะครับจากสวิตช์เลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมขอเอาแอบไปก่อนนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูสวิตช์นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ของเอ่อ yl2 นะครับ ของโครงที่ผมใช้นะครับ แต่อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ เป็นตัวเก่าตัวใหม่ก็จะอยู่ที่รถไปแล้วนะครับ ส่วนอ๋อกุญแจไม่มีนะครับ กุญแจตัวนี้นะครับ มันสามารถเปิดขันอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันก็เลยไม่ได้ใช้กุญแจนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าเนี่ยจะมีตำแหน่ง on ใช่ไหมครับ แล้วก็ตำแหน่งอ่าตำแหน่งปิดเนาะ โทษทีครับ ตำแหน่งปิด ตำแหน่ง on แล้วก็ตำแหน่งเปิดไฟหน้านะครับ เราจะหาตำแหน่งปิดนะครับ ตำแหน่งปิดนะครับ มันจะต้องลงกาวนะครับ เส้นไหนลงกาวบ้างเนี่ย เราจะต้อง เราไม่รู้หรอกนะครับว่าเส้นที่มันมีทั้งหมดเนี่ย เส้นไหนลงกาวนะครับ เราจะต้องมีมิเตอร์ มัลติมิเตอร์ในการวัดนะครับ ผมก็มีมัลติมิเตอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ เราก็ทำการตั้งนะครับ ไปในย่านที่ เอ่อ เป็นในย่านของการตรวจสอบการต่อเนื่องนะครับ ความต่อเนื่องนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ก็เราก็ลองดูนะครับ บวกลบนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าต่อเนื่องก็คือจะมีการมีการติด แต่ถ้ามีการขาดนะครับ มันจะจะไม่มีเสียงนะครับ ถ้า เราทำการจิ้มค้างไว้มันจะติดนะครับ คราวนี้เราจะต้องหาเส้นไหนก็ได้นะครับ ที่ติดนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ตำแหน่ง on อยู่ใช่ไหมครับอ่าถ้าเปิดตำแหน่ง on นะครับ มันจะต้องต่อถูกไหมครับ ถ้าเราเปิด เออขอโทษทีนะครับ ถ้าอยู่ตำแหน่ง on มันจะต้องปิดนะครับ มันจะต้องไม่ต่อถูกไหมครับ แต่ถ้าอยู่ตำแหน่ง off นะครับ หรือปิดเนี่ย มัลติมิเตอร์จะต้องจับว่ามีการต่อเนื่องกันนะครับ ลงกาวนะครับ คราวนี้เราก็ต้องไปดูการติดตั้งกันก่อนนะครับ การที่เราจะติดตั้งไอตัวสวิตช์ตัวนี้ได้นะครับ มันจะต้องมีการขันน็อตสองตัวนี้เข้าติดกับโครง นั่นหมายความว่าตัวเสื้อหรือ housing ของไอตัวสวิตช์เนี่ย มันจะต้องเป็นขั้วลบถูกไหมครับ อ่า ถ้ามันเป็นขั้วลบนั้นแสดงว่าเราก็ทำการทำการจี้นะครับ หรือวัดค่าจากตัวนี้ได้เลยถูกไหมครับ ก็แสดงว่าเราจะจี้ตรงน็อตหรือตรงไหนก็ได้ ตรงนี้จะต้องเป็นเป็นขั้วลบถูกไหมครับ แต่ถ้าเราติดตั้งสวิตช์ตัวนี้ไปอยู่ที่โครงรถแล้วนะครับ เราสามารถไปจิ้มที่หัวน็อต หัวน็อตอันไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่บนตัวรถอะนะครับ อันนั้นก็ใช้เป็นขั้วลบได้นะครับ ทดสอบการต่อเนื่องได้นะครับ ความต่อเนื่องของสายไฟนะครับอ่ะอันนี้เราไม่มีโครงเนาะเราก็เลยจำลองตัวนี้เลยครับ เป็นเป็นกาวนะครับ แล้วก็ไว้อย่างนี้ อันนี้ตำแหน่งอะไรครับ ตำแหน่ง off นะครับ off สุดนะครับ ก็ลองหมุนนะครับอ่าอันนี้สามเนาะปิดอ่านะครับดูตำแหน่ง off เราก็ทำการไล่สายไฟเลยครับ สายไฟมีกี่เส้นครับ ไล่เลย ก็เอาขั้วดำนะครับ ไปอยู่ในตำแหน่ง ไปอยู่ในขั้วลบนะครับ ติดไว้ โอ้มีรถแรงด้วยครับ อ่า แล้วเราก็ทำการไล่นะครับ ทีละเส้นครับ เส้นไหนติดนะครับ ก็คือเส้นนั้น อ่า เส้นแดงไม่ติดนะครับ เส้นเขียวไม่ติดนะครับ ดูกาวด้วยครับ พยายามดูกาวด้วยว่ากาวแน่นไหมนะครับ ไม่ติดนะครับ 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 เส้นสีน้ำเงินไม่ติดนะครับ เส้นสีน้ำตาลไม่ติดนะครับ เส้นสีดำอ่า มีเสียงแล้วนะครับ สีดำติดติดไหมอ่าเดี๋ยวลองผมขอพันสีดำไว้กับที่วัดเลยนะครับ กาวมันอาจจะไม่แน่นนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้เราเราพันสีดำไว้นะ แยกไว้นะครับ พันสีดำไว้อ่าหนึ่งเส้นนะครับ แล้วเราก็เอากาวมาจี้นะครับ นี่นะครับ เอ๊เส้นนี้น่าสงสัยนะครับ ว่าอาจจะใช่ใช่ไหมเราก็ทำการลองเปิดดูครับ อ้าวดับนี่ครับ มันดับแสดงว่ามันเครื่องยนต์ติดได้นะครับ เครื่องยนต์ติดได้ พอเครื่องยนต์เหตุอ่าพอเครื่องยนต์ติดแล้วเราต้องการดับเครื่องนะครับ มันก็จะลงกาวนี่แบบนี้ ถูกไหมครับ เราเปิดนะครับ แล้วเราเปิดแก๊กของไฟหน้ามันก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ดังด้วยใช่ไหมอ่านี่เปิดแก๊กไฟหน้านะครับ ไม่ดัง เปิดแก๊ก on ก็ไม่ดัง ไฟหน้าก็ไม่ดังนะครับ จะไม่มีการต่อนะครับสอง สองแก๊กนี้ระหว่าง on นะครับ กับ ไฟหน้าต้องไม่มีการต่อนะครับ นะพอเรา off ปุ๊บ มีการต่อนะแสดงว่าตอนนี้ มันลงกาวนะครับ ก็คือถ้าเราต่อจากเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับมา มาที่นี่นะครับ มาที่ตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะพาลงกาวนะครับ หมายถึงว่ามันจะพาลงกาวที่ที่ตัว ตัวเสื้อของ ของตัวสวิตช์เกียร์ไอ้สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับ อ่านั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้เราเจอแล้วถูกไหมนะครับ อันอื่นเนี่ยมันไม่ติดเลย แสดงว่ามันไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวผมสอนนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ในวงจรอื่นๆนะครับ อันนี้เรามาหาวงจรจุดระเบิดกันนะครับ ก็คือสวิตช์สรุปก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นสีดำนะครับ ที่จะเอามาต่อใช้ในการดับเครื่องนะครับอ่ะอันนี้เราก็จบไอ้ตัวนี้ไปนะครับ คราวนี้เรามาดูการต่อ นะครับ ก็เอาเอ่อไวริ่งของเรามานะครับ นะครับมาคราวนี้วิธีการต่อนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับ เริ่มอันนี้ถ้าพี่ๆน้องๆมีเครื่องยนต์ Belle เนี่ย พี่ๆน้องๆจะเจอ จะเจอสายไฟแบบที่ผมได้ทำการเขียนแบบมาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีสายไฟที่เป็นสีตามนี้นะครับ ก็คือ ดำแดงนะครับ แล้วก็เขียวขาวนะครับ แล้วก็แดงขาวแล้วก็ดำ นะครับ แล้วก็ เหลืองแดงแล้วก็ขาวนะครับ แล้วก็จะมี สีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินขาวหรือฟ้าขาวเนี่ยนะครับ อยู่ตรงเนี้ย ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือสวิตช์สวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟเกียร์ N นะครับ หรือและ มันจะมีสองตำแหน่งหรือสองสถานะในการแจ้งเตือนเรานะครับ ก็จะมีเกียร์ N กับ ไฟ top เกียร์นะครับ หรือไฟเกียร์สูง หรือไฟเกียร์สี่นะครับ ถ้าสำหรับเครื่อง Belle เนี่ยมันจะมีสัญญาณตัวนี้เตือนไปที่หน้าปัดของมัน แต่ ของ yl ทู ไม่มีสัญญาณตัวนี้นะครับ อันนี้ผมขอยังไม่พูดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ วันนี้เราจะมาสอนวงจรจุดระเบิดนะครับ แล้วก็วงจรไฟชาร์จนะครับ วิธีการต่อนะครับ ก็ถ้าเรามีกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ กล่อง ซี ดี ไอ ของ Belle นะครับ ก็จะมีสีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสีขาว ดำนะครับ แล้วก็ดำแดง นะครับ แล้วก็น้ำเงินขาว แดงขาว แล้วก็ส้มนะครับ แล้วก็ สีดำนะครับ แล้วก็ส่วนที่ชาร์จนะครับ จะมีอยู่สี่เส้นนะครับ ก็ มีดำนะครับ มีเหลืองแดงนะครับ แล้วก็มี ขาว แล้วก็มีแดงนะครับ ส่วนที่คอยนะครับ ก็จะมีอยู่หนึ่งเส้นนั่นก็คือสีส้มนะครับ ส่วนที่ ตัวฟิวส์นะครับ ก็ สีอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะไปใช้ในการ ต่อเข้าหม้อแบตนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ต่อกันเลยนะครับ ส่วนสวิตช์เมื่อกี้ที่เราไล่มาก็คือสีดำถูกต้องไหมครับ สีนี้ใช้ในการดับเครื่องนะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับ เราทำการต่อ จากกล่อง ซี ดี ไอ เข้ากับตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ก็จะมีดำแดงนะครับ แล้วก็ ทำการลากนะครับดำแดงเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เพื่อนๆต่อตามไดแกรมนี้ได้เลยนะครับ อ่าดำแดงนะครับแม่ปากกานะครับ ดำแดงมานี่นะครับ แล้วก็ เข้านี่นะครับ อ่านี่คือการต่อกันนะครับ เส้นแรกดำแดง นะครับ เส้นที่สองนะครับ เพื่อนๆออกจากสีเขียวขาวนะครับ เขียวขาวไปเข้าน้ำเงินขาวนะครับ ของกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า แล้วก็เส้นต่อไปนะครับ แดงขาว ของเครื่องยนต์นะครับ ก็ไปเข้าของแดงขาวของกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ โอเคไหม ต่อไปนะครับ เส้นสีดำนะครับ ก็ไปต่อ เส้นสีดำของ กล่อง ซี ดี ไอ เช่นเดียวกันนะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้ จบยังสำหรับกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ กล่อง ซี ดี ไอ ตอนนี้เหลือหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือเส้น ขาวดำ ขาวดำนี้คือเส้นอะไรนะครับ ก็คือเส้นของการ ใช้ในการดับเครื่องนั่นเอง นะครับ ถ้าใช้ในการดับเครื่องเนี่ยเราก็ใช้เส้นนี้ถูกต้องไหม แล้วก็มาเลยนะครับปึ๊บ มานี่นะครับ ดับเครื่องนะครับ เส้นนี้ กล่อง ซี ดี ไอ ต่อครบยัง ต่อครบแล้วนะครับ กล่อง ซี ดี ไอ ครบแล้ว แล้วเครื่องยนต์ยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ ยังเหลืออยู่สองเส้นนะครับ นั่นก็คือเส้นเหลืองแดง เหลืองแดงก็มาต่อแผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จไฟนะครับ อ่า แผ่นชาร์จไฟเนาะ ตัวชาร์จไฟหรือ regulator อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ สีขาวนะครับ ก็มาต่อสีขาวนะครับ ของตัว ชาร์จไฟนะครับ อ่า นะครับ สีดำนะครับ ต่อกับอะไรนะครับ สีดำก็มาต่อกับกาวของ ของตัวแผ่นชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอาจุดนี้นะครับ อันนี้คือการต่อนะครับ เอาไปลงกาวด้วยนะครับ ลงกาวไว้ที่เครื่องนะครับ ลงกาวไว้ที่เครื่องหรือโครงรถนะครับ ก็ ต่อลงกาวซะนะครับ ส่วนสีแดง ของตัวนี้นะครับ แผ่นชาร์จ นะครับ อ่า ไปต่อกับฟิวส์นะครับ เข้าไปเลี้ยง หม้อแบตหรือไปชาร์จไฟนะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็ขึ้นมานี่ปึ๊บ แล้วก็มาตำแหน่งนี้นะครับอ่านะครับอันนี้คือเรียบร้อย อ๋อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งโทษทีนะครับยังไม่หมดสำหรับกล่อง ซี ดี ไอ นะครับก็จะมีเส้นสีส้มนะครับ ข้ามมานะครับอันนี้ข้ามอันนี้ไม่ได้ต่อนะนะครับวิ่งมานี่เลยครับ วิ่งขึ้นมาหาคอยจุดระเบิดครับ นี่ครับเท่านี้เอง นะครับครบอย่างครบแล้วแค่นี้เองนะครับวงจรส่วนอันนี้นะครับก็ขั้วลบนะครับอย่าลืมลงกาวนะครับที่โครงเครื่องนะครับ ที่โครงของเครื่องนะครับและแบตเตอรี่นะครับ คราวนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับ เครื่องยนต์ของเราเนี่ยสามารถสตาร์ทติดได้นะครับสามารถสามารถสตาร์ทติดได้สามารถดับเครื่องได้นะครับถ้าไม่มีสวิตช์ก็จี้ตัวนี้ลงโครงเครื่องเลยนะครับก็สามารถดับเครื่องได้เหมือนกันนะครับ สามารถสตาร์ทเครื่องได้แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้นะครับแล้วก็ สามารถชาร์จไฟเข้าแบตนะครับโดยการผ่านฟิวส์นะครับแล้วก็เข้าแบตเตอรี่นะครับ นะครับแล้วก็อันนี้ลงกาว คอยก็นะครับเข้าเข้านี่เส้นนี้นะครับแล้วก็วิ่ง มาทำงานนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ วงจรนะครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับการเอาไปต่อเพื่อที่จะสตาร์ทแล้วก็ชาร์จแบตนะครับสำหรับวงจรแรกของเรานะครับ สำหรับที่ผมใช้กับรถที่ผมได้ทำการบิวขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการดัดแปลงจะเห็นได้ว่ามันก็จะ ทำให้เราประหยัดเวลานะครับ ในการต่อมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับ วงจรนี้นะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ มีข้อสงสัยหรือยังไงก็สามารถ คอมเมนต์หรือทักไลน์นะครับมาสอบถามกันได้นะครับอันนี้ผมยินดีบอกนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับทางผมด้วยนะครับเพื่อที่จะ สรรสร้างคลิปดีๆขึ้นมานะครับให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ